วันที่ ผู้เรียกร้องรัฐธรรมนูญนะครับจำนวน 13 คนได้ถูกจองจำนะครับในเรือนจำนะครับตอนนั้นผมก็ฟังเขาเล่าแล้วก็อ่านจากหนังสือมานะครับว่ามีประชาชนคนหนึ่งนะครับไปเขียน ให้กำลังใจกับผู้เรียกร้องรัฐธรรมนูญนะครับโดยใช้คำภาษาอังกฤษซึ่ง สั้นๆนะครับว่า we shall overcome แล้วผมก็เลยได้คำนี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเพลง เนื่องจากว่า คนเดือนตุลานะครับบางท่านได้มีโอกาสถ่ายทอดประสบการณ์เล่าให้ฟังว่า สมัยนั้นนะครับทั้งแต่ก่อนแล้วก็หลังเหตุการณ์เดือนตุลาเนี่ยมีความสวยงามอย่างหนึ่งในรั้วมหาวิทยาลัยก็คือการที่ นิสิตนักศึกษาเนี่ยร่วมใจร่วมมือกันไปทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปทำค่ายการไปออกพัฒนาต่างๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ายังมีประเพณีที่ คือพยายามจะล้มเลิกประเพณีแบบเก่า ในเรื่องของการรับน้องแบบที่ข่มขู่ด่าทอแล้วก็ปิดกั้นอิสรภาพแต่ว่าในที่สุดก็ มีกิจกรรมใหม่ขึ้นมาก็คือกิจกรรมชื่อรับเพื่อนใหม่นะครับแล้วก็ปัจจุบันกิจกรรมแบบนั้นก็หาได้ยากเต็มทีในทุกวันนี้นะครับผมก็แต่งเพลงนี้ขึ้นมาในฐานะคนที่อยู่ในสถาบันการศึกษานะครับ ก็อยากจะเรียกร้องให้บรรยากาศแบบรับเพื่อนใหม่แบบ 14 ตุลาเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะครับ ท่ามกลางคำขู่น่าหวาดกลัว เธอยอมเขา ร้องตะโกนคำสั่งให้อดทน เธอยอมเขา ไหว้คนและลงโทษไร้เหตุผล เธอยอมเขา รุมร้อนด่าทอเหมือนไม่ใช่คน เธอยอมเขา ป่าเถื่อน เหมือนไม่ใช่ปัญญาชน ตัวตน โดนรุกราน เพื่อนเรา คุกเข่าโดนทรมาน สมองของเรา มีแต่ความเคียดแค้นเอาคืน เราจะชนะ มันคงสักวัน เราจะรวมฝันแม้ในยามตื่น เราจะไม่แพ้ อำนาจนิยม ไม่ทนล้มไม่ คนอื่น เราจะร่วมรับเพื่อนใหม่ด้วยกัน ร่วมกันสร้างสรรค์ We shall overcome. We shall overcome. ความคิดต่างไม่น่ากลัว เราร่วมกัน คิดถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว เราร่วมกัน พบอุปสรรคก็ช่วยกันฝ่าฟัน เราจะไม่ทำป่าเถื่อน เหมือนไม่ใช่ปัญญาชน ตัวตน โดนรุกราน เพื่อนเรา คุกเข่าโดนทรมาน สมองของเรา มีแต่ความเคียดแค้นเอาคืน เราจะชนะ มันเขาสักวัน เราจะรวมฝันแม้ในยามตื่น เราจะไม่แพ้ อำนาจนิยม ไม่ทนคนล้มไม่ทำคนอื่น เราจะร่วมรับเพื่อนใหม่ด้วยกันร่วมกันสร้างสรรค์ We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome.
ครับสวัสดีครับ คือ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ที่ ให้โอกาสพวกผมได้มาเล่นในวันนี้นะครับ บทเพลงต่อไปจะเป็นบทเพลงที่เราได้นำ บทกวีของท่านอาจารย์ สันติภาพนาโคนะครับ เอามาทำเป็นบทเพลง จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ท่านอาจารย์แกเป็นในยุคนั้นแกเคลื่อนไหวอยู่ แถวภาคอีสานนะครับที่อยู่โคราชนะครับ ก่อนอื่นจะมาฟังเพลงเดี๋ยวผมจะ อ่านเนื้อเต็มๆให้ฟังก่อนนะครับ ชื่อบทกลสองเรา ชีวิตฉันเกิดมาเพื่อรักเธอ ชีวิตเธอเกิดมาเพื่อรักฉัน ชีวิตเราเกิดมาเพื่อรักกัน คนอื่นนั้นไม่สำคัญเท่าสองเรา ผลก็คือผลผลิตธรรมชาติ มีทั้งความฉลาดมีทั้งโง่เขลา เราร่วมแจงร่วมใจไปแบ่งเบา เอาหัวใจสองเรามารวมกัน ธรรมดาธรรมชาติแห่งสัตว์โลก มีทั้งสุขทั้งโศกทั้งความฝัน อุปสรรควากหนามต้องฝ่าฟัน มาร่วมกันแบ่งปันเพื่อพ้นภัย ชะตากรรมนำมาคนละครึ่ง เป็นสิ่งซึ่งต้องรับหนีไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันมาแต่ปางใด เพราะเป็นไปอย่างไรก็ไม่รู้ ชีวิตฉันเกิดมา เธอเป็นเจ้าของ เธอคือสิ่งที่ฉันปองต้องต่อสู้ จะเจ็บไข้ได้ป่วยต้องคอยดู ต้องร่วมอยู่เคียงข้างไม่ห่างกัน อาจจะเป็นดังฝันหรือไม่ได้ อยู่ที่ใจของเราจะร่วมฝัน อุปสรรควากหนามร่วมฝ่าฟัน มีแบ่งปันมีการให้อภัย ต้องมีผิดมีพังบ้างแน่ๆ เป็นคน ก็มีแย่ต้องแก้ไข แต่สำคัญอยู่ที่พลังใจ เมื่อเริ่มใหม่ ต้องให้โอกาสกัน ที่สุดทางแสนไกลต้องไปถึงณที่ซึ่งเวลาแสนสั้น เป็นส่วนของเรื่องราวอันนิรันดร์ สุดท้ายนั้น จากกันในวันตาย ครับ
ชีวิตฉัน เกิดมาเพื่อรักเธอ ชีวิตเธอเกิดมา เพื่อรักฉัน ชีวิตเราเกิดมา เพื่อรักกัน ทุกสิ่งนั้นไม่สำคัญ เท่าสองเรา คนก็คือ พืชผล ธรรมชาติ มีทั้งความ ฉลาดและโง่เขลา เรารวมแรง ร่วมใจ ไปแบ่งเบา ความ เอาหัวใจ ของเรา มารวมกัน มีทั้งสุขทั้งโศกมีความฝัน อุปสรรคความน้ำในคืนวัน มาร่วมกันฝ่าฟัน ให้พ้นภัย ที่สุดทางแสนไกลต้องไปถึง นาทีซึ่งการเวลาอันแสนสั้นเป็นส่วนของเรื่องราวในนิรันดร์สุดท้ายนั้น ต้องจากกันเมื่อวันตาย
อาจจะเป็น ดังฝัน หรือไม่ได้ อยู่ที่ใจ ของเรา จะร่วมฝัน อุปสรรคขวางน้ำ ร่วมฝ่าฟัน มีแบ่งปัน มีการให้อภัย
มีทั้งสุขทั้งโศกมีความฝัน อุปสรรคขวางน้ำในคืนวัน เราร่วมกันฝ่าฟัน ให้พ้นภัย ที่สุดทางแสนไกลต้องไปถึง นาทีซึ่งการเวลาอันแสนสั้นเป็นส่วนของเรื่องราวอันนิรันดร์สุดท้ายนั้น จากกันเมื่อวันตาย มีทั้งสุขทั้งโศกมีความฝัน อุปสรรคขวางน้ำในคืนวัน มาร่วมกันฝ่าฟัน ให้พ้นภัย ให้พ้นภัย ที่สุดทางแสนไกลต้องไปถึงนาทีซึ่งการเวลาอันแสนสั้นเป็นส่วนของเรื่องราวอันนิรันดร์สุดท้ายนั้น จากกันเมื่อวันตาย มีทั้งสุขทั้งโศกมีความฝัน อุปสรรคขวากน้ำในคืนวัน มาร่วมกันฝ่าฟัน ให้พ้นภัย ให้พ้นภัย ที่สุดทางแสนไกลต้องไปถึง นั่นที่ซึ่งการเวลาอันแสนสั้น เป็นส่วนของเรื่องราวอันนิรันดร์สุดท้ายนั้น ต้องจากกันเมื่อวันตาย สุดท้ายนั้น ต้องจากกัน เมื่อวัน ตาย ขอบคุณมากครับ โอเคครับจบแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ